มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสวย บรรยากาศดี ริมแม่น้ำ วิวหลักล้าน ของพระเอกซุปเปอร์สตาร์ที่เพิ่งมีข่าวดี ขอแฟนสาวคนสวย อย่างคิมเบอร์ลี่แต่งงาน อย่างหมากปริญนั่นเองค่ะ สำหรับหมากปริญเป็นทั้งนักแสดงและนายแบบ เคยเป็นนักกีฬายูโด แข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติมาก่อน เข้าสู่วงการบันเทิงเป็นที่รู้จักจากละครเรื่องเงารักลวงใจ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของวงการบันเทิง เมื่อหมากปริญขอนางเอกสาวสวยที่คบกันมาอย่างยาวนาน อย่างคิมเบอร์ลี่แต่งงาน พร้อมแหวนเพชรเม็ดโต ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างมากมายวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านบรรยากาศดีของเขาที่จังหวัดเชียงใหม่ จะสวยงามแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังใหม่ของเขาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบ้านที่บรรยากาศดีมากๆ ทำเลดี ติดริมแม่น้ำ ร่มรื่นเขียวขจี วิวหลักล้าน เป็นบ้านที่เขาสร้างให้กับครอบครัว ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเผยภาพระหว่างการก่อสร้างผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ชมกันไปแล้วบางส่วน และเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งออกมาเผยภาพพร้อมแคปชั่นว่า Loading บ้านเชียงใหม่ ใกล้แล้วเนอเรียกว่าใหญ่โตอลังการมาก และยังมีแฟนๆแซวกันว่า หรือนี่จะเป็นเรือนหอหลังแต่งแฟนสาวอย่างคิมเบอร์ลี่หรือเปล่า หลังใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกไว้เป็นเรือนหอรอแต่งสาวคิมด้วยหรือเปล่า นอกจากนี้เขายังพาทัวร์บ้านด้วยตัวเองผ่านทางช่องแลนด์มาร์ค ในส่วนแรกเป็นส่วนของโซนห้องครัวที่มีทั้งครัวเบาในห้องและห้องครัวหลังบ้าน ชั้นล่างยังมีห้องพ่อแม่ ห้องของพี่สาว และห้องพระ การตกแต่งก็เป็นแบบเรียบง่าย เน้นวัสดุไม้เป็นส่วนใหญ่ โดยปกติแล้วบ้านหลังนี้จะมีพ่อกับแม่อยู่ ส่วนตัวเขากับพี่สาวจะสลับกันมาพักเป็นบางครั้ง 2-3 วัน อย่างช่วงเทศกาลก็จะนั่งปาร์ตี้กันบริเวณหลังบ้าน ลักษณะบ้านเป็นแปลนตัวยู เมื่อเดินออกมาบริเวณหลังบ้าน จะเจอกับสระว่ายน้ำตรงกลาง ด้านข้างเป็นห้องคาราโอเกะและห้อง entertain สามารถใช้ดูหนังด้วย นอกจากนี้ยังมีห้องเบเกอรี่ของคุณแม่ พร้อมอุปกรณ์ครบครัน ทั้ง island เตาอบ ส่วนชั้นบนเป็นห้องนอนของเขาพร้อมกับระเบียง สามารถมองเห็นสนามหญ้า เป็นมุมที่เขาชอบนั่งเล่นและถ่ายรูป เป็นบ้านสวย บรรยากาศดีมาก มีต้นไม้รอบบ้าน ที่สำคัญทำเลดี ติดริมแม่น้ำอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ